สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝนก็ยังตก อ่าเรียนมือบ่เศร้าเนาะ มื้อนี่ก็ตกเอาแท้เอาว่าบางจุดก็น้ำท่วม คือเมื่อคืนนี่ก็ ตกแห้งขนาดเนาะ เบาผึ่งมาหลินน้ำก็เบาคำแสงก็เบาผึ่งก็ อ่าสิมาขออยู่นี่เพิ่นว่าจัก สามสี่ มื้อ สิหาห้องใหม่อืมรถก็บ่ทันแล้วเบาผึ่งก็ได้ พอรถเพิ่นเอาไปแป้งนะถือข้าวต้มไปแล้วเขาว่า บาทน้อยเดียวเขาเฮ็ดสีเบิดคันรถอืม กะนั่น ก็เลยว่าสิไปหาห้องเช่าใหม่นั่นนี่แหน่ย่านโจรแหน่เอ้ยก็ว่าเอ้ามานอนนี่ก่อนก็ได้ พอเมื่อคืนนี้เช้าฝนเช้าเดือนก็มาพอดีนะ บ่โยก็มา วิ่งเมื่อคืนนี่เจ็ดแปดชีวิตนอนในเฮือนเลี้ยงกันอยู่แหละ ก็บ่เป็นหยังเนาะข่อยก็ได้หมู่มาอาศัยก็บ่เป็นหยัง เอ้า พักกันเฮ็ดหยังสามแม่ลูก
เก็บหอย
หอยมาใส่
หอยอยู่นี่แหละ
เฮ็ดหยังท่า เฮ็ดหยัง
หอย
หอย
หอยหอม
หอยหอม หอยหอมมันคือมาอยู่อ่ะนี่
นี่เด้พ่อบิ๊กบัก
อะไร
บักหลาย
หลาย เด่นี่ไงหลาย
เอ้า
มาพ่อบิ๊กได้หลายเลยได้นี่มึง
ใช่
นี่ หอยแล้ว
เอ้าหอยหอมคือมาอยู่นี่วะ
นี่พ่อบิ๊ก
อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ยังกะมี
ปาเบ๊ปาเบ๊
ป้าก็มีอะไร
ปาเบ๊
ใช่
หอยหอยย่างแม่วันนี้หอมหอมเลย
หอยหอม
อืม
กินบ่
นี่พ่อบิ๊ก กินกินเลย
ว้ายวันด้าจะมาเก่งแท้
นี่พ่อบิ๊กอยู่ไหนกับเต็ม
แล่ เทมเบะอีก หอยเด่นทุกคน
หอยไหน
มันน่าขึ้นเหยียบ
คันซื้อนี่ก็ห้วยหลายแสนหลายล้านได้นี่
เอาไปขายบ่
แหละ
ปาเบ๊ปาเบ๊หอยย่างนี่
ฮะ
หอยย่าง
หอยหอม
อืม
ปกติมันอยู่อันแหละ หลายเว้ยด้า นี่
เออ
เก็บเก็บได้เก็บเก็บ
อะไรนี่
มาแต่เสวะ
แม่เอากระเอากระขุงมานี่
เที่ยวทงหน้านี่แหละ
มามาเงือก บัดตก
ฝนตก
อืม
ฝนตกมาเป็นหอย
อืมนี่
แล้ว
ป้าหน่อย
คันซื้อนี่ก็หลายแสนได้นี่
นี่พ่อบิ๊ก
นี่แหละเห็ดกิน
ต้มนี่ก็แซ่บเลยนี่ทุกเจียวสมนี่ กินมาละ
พ่อบิ๊กตอนนี้มัน กิน อาเบ้หอยย่างเลยแบบบอมเลย
แหละหลายเว้ยผู้
อาเบ้ อาเบ้ อาเบ้อาเบ้
โอ้ย
หืม
อาเบ้แบบบอมนี่
อืม
แบบบอม
อ่ะ เนี่ย
หลายขนาดว่ะ ปกติมันอยู่ผู้อยู่ผาผู้ใดนี่แต่ว่ามันมาอยู่ทุ่งนาเนี่ยจังไงวะ
พ่อบิ๊กอยู่นี่น้
แหละ
นี่เก็บนี่นี่ หลายเติบ
ไว้
นี่อีกนี่
น่านี่ ฮะ หลายแท้หรือว่าฮะ
บ้านไหล
ห้อยรถจักรบ่แม่นเขาขี่มาแล้วรถจักรเขี่ยบ่ บ่ตะ
น่าจะเมียน
ว่าแต่ว่าแต่มันก็เกิดมา
มาแต่นะ
อะไร
บ้าตรงมากบ้าตรงมากนี่
นี่
หอยนี่
ฝนตกมาเป็นหอย
เออ เป็นหอยใบ
แม่นแล้วเนาะ
นี่หนึ่งเอาหนึ่งนี่ลูก ห้าแต่
นี่เนาะทุกคนหอยหอม
บาบิ้งนี่เลย
ป้าหลายขนาด
โอ้แน่ร้ายเลย
นี่ ได้ละ
เลาะอีกนี่ได้หลายนี่เลาะไปเลาะไปนี่นะจะเห็นปลาแซลมอนปลาหมึกอีสังผู้บ่จัก
มันจะมาเลาะหมูนี่กินน้อยก่อน
อยู่ถุงหน้าพุ่นแหละ
เมื่อจะมาเลาะปลาแซลมอนไปได้
จ้ามีปอบอกได้ได้
ป้าไม่ปอกเอ้ยแม่อยากได้
โอ้ยได้ไม่ปอ
ไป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 
ตาขึ้นเสือหมอกอะ
ไว้มันก็แซ่บแล้วหอยหอมเนาะ
ได้ได้เกือบ
ใส่ไปได้มันดูด
ได้โลด
น้ำดูดแก
ไป
มันมันอยู่นี่ก็มี
สีต้มก็ได้สีพัดก็ได้เนาะทุกคนเนาะ ต้มบ่ต้มเจียวสมเนาะ อะไรหอยนี่หากินยากเลยทุกคน มันต้องยามมันได้ปกตินะ อยู่เทิงภูอีกเลยแต่มันมาอยู่นา ฮะ
มันได้อยากได้ดี
แหละจะแซ่บอยู่แล้วนี่ ดินเบาผึ่งกะ มาให้อยู่เบาผึ่งเมื่อคืนนี่ก็ให้แท้ให้ว่า เอาดินมาลงเบิดสามสิบปลายล้าน น้ำเสาะไปเบิด บอกแล้ว ยามฝนเฝ้าเห็ดกำแพง บ่เห็ด น้ำเสาะไปเบิดวันสุดท้ายให้งกงกเลยเสียเงินไปสามสิบกว่าล้าน นี่เพิ่นตื่นบ่ผึ่งเพิ่นตื่นกับเอาผึ่งมันยังอยู่มันยังอยู่นี่บ่
อยู่
บ่ทันตื่น บ่ทันตื่นเนาะ อืมเพิ่นก็ว่าเอ้ยมาอยู่กับมา มามาต้มหอย ขากแท้ ขากแท้ขากแท้ เดี๋ยวเราสิล้างก่อนนะทุกคนเนาะ ต้มหอยแจ่วสม ต้มหอยแจ่วสม
เราไม่เห็นนะ
ไอ้เจีย เขาไปงมหอยมา เสือบ่ หอยหอม นี่ ต้มแล้วนี่สิมีหยัง หืม ล้างหน้าไว้ทุกคนเนาะ อืม ฮะ
เต็มหาง
มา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  บอกก้อยกับท่านลูกเนาะ
หกโมงแรก
ฮะ
แปดโมงแรกผู้รับก้อยอยู่
ฟันกับท่านลูกบ่
อืมนั่งก่อน
นอนดึกเด้นอนแจ้
นอนเดี๋ยวสอดแจ้งตื่นตื่นแปดโมงเก้าโมงสิบโมงกลางคืน
ไปตื่นยังสิบโมงกลางคืน
เอ้า เขานอนมาสิแจ้ มันก็สาดแวบไปเต็ม
แม่นเนาะ เปิดแล้วนะเปิดน้ำใช้ล่างขึ้นอีก
หืม
ตื่นแล้วแค่นี้เหรอ
ล่างล่าง
บาร์บี้หลังนี่
ว่ามันตื่นไปที่นี่เห็นมันตื่น
สี่โมงไงหกโมงเลย
นี่หรอ
ปิดน้ำแน่
หืม
แต่ว่าพวกนี้
ล่างไอ้ลายน้ำอยู่ได้
อืม แล้วมันขึ้นก็เป็นกระเม็ดดิ
เปิดน้ำอีกได้ล่างอีกวันนึง
หลังนี้น่ะหลังไม่เบื่อ
ปลาหอย อู้ตัวน้อยก็มีได้ตัวน้อย
เปิด โอเคมา
โอ้ตัวไหน
ล่าง
ทำไมตัวไหน
ฮะ
มันก็มันจะดีเนี่ยมันสองที่ที่ที่
สิต้มน้ำในหอยนี่
ครับพ่อ
ต้มก็ได้
อืมโอ้
ต้มเป็นเห็ดแก้วสมเอา มันวันหน้าจังกินได้
แน่นอน
คันเห็ด อบมันสี
ป้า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 แล้วป้าแล้ว ป้าป้าป้า
ไปไป อยากกินหมอ ไปเดี๋ยวป้าสิไปต้มให้ไปโอเค let's go ต้ม ต้มหอยต้มหอย
ต้นแล้วก็จีบมานี่กินไปขี่เลยแล้วหอยนี่
ไว้ต้มแล้วก็
สุดยอด
จุ่มแล้วก็ถิ่มได้ได้บ่
เฮ้ย
โอ้บ่ตู้ก็เห็ดไก่ว่ะ
เอ๊ะ
เป็ด
ไก่โอ้โห
ลิเวอร์พูล
มีหมอวะ
หืม
มีหมอวะ
อะไร มันน่าจะเพราะอะไร
หมอหนึ่งนี่
ฮะ ต้มชั่วโมงนี้เนาะ
นี่หมอใหญ่
เนี่ยมองล่างบ่ได้ดิ มองน้อยมองใหญ่
ได้เอาใส่ได้ โอ้
โอ้
โอ้ ถอกซะ เอาเก็บเอามันจังบ่มีดินเนาะ นั่นแหละ แล้ว นี่นะ แล้ว แล้ว เรียบร้อย เอาน้ำมาใส่ไอ้เจ้า
หน้าปาก
เด้หัวสิไข่ใบขี้หูตัวนี้
ใส่น้ำหน่อยหนึ่งเนาะ ใส่น้ำหน่อยหนึ่งก็ได้
แล้วสิต้มก่อนนะทุกคน
น่าเสียดาย
ยัง
โน่
แล้วต้มแล้วเรียบร้อยเนาะ
มาเสียกิน
หอยหาเอง
อันนี้อาจารย์ตื่นพวกเนี้ย
ตัดตื่นแล้ว
นี่ดิ กินหอยเด้อ
กินหอยเด้อ
กินหอย
ตื่นขึ้นก่อนแล้วประทันล่างหนา
อ๋อกินเลยก็ได้ไปยัง
โอ้มึงกินเห็นเด้อ อัดฝากั้งเหรอ กระดึงงับอยู่
หอยหอม
จิ้มเองวะดะ
กินได้ไง
เออเออเนี่ย
ฮ้อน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 
แม่เอาอันนั้นมาให้นะ
โอ้ไอเจียเห็ดเต็มมักเลยว่ะ
นี่ เต็มแม็กเลยได้นี่
มาเด้อประตู
อืม
ให้หอมแสบได้หอม
กินหอย ซีมเขาก่อน
แม่มันหยาบอ่ะ
อืม
บ่เห็นนะ
ตอนนั้นลูกบ่ได้กิน ตอนน่ะ ตอนที่ผัดว่าสิลูกกินคำเดียว
อืม
แซ่บบ่ได้จิ้มเป็นบ่ ทำไมจิ้มหายไป
หอนด้วย
น่าจีบเอง
อืมก็จีมีน้ำบัด
มันคือออกยากใช่ปะ
นั่นดิ
เจียวกับเพชรแท้ๆ
จิ้มไม่ละเบิ่งแม่จิ้ม
อืม
น่าจีบเอง อาจารย์เนี่ย
อืม หอยในถุงหน้าเลยเนี่ย
โอ้ยดึงออกยากพอวิ
แม่นเนาะหอยอัน บอกคำซีซื้อมาให้ เพิ่นมาแต่บ้าน
อาเบ้อาเบ้
มาแต่บ้านเลยเอ่อ
หืม
แวะซื้อหอยมาให้
ลงไปใช้
เพื่อหามาเอง
หาเองเด้นี่
หอนทั้งหอนทั้งแกบ่ได้
หอย
นั่งนั่ง
หอยเชอรี่
นั่งนั่ง
อู้
นี่อามาเนี่ย
เจียวกับเผ็ดเถอะ
ที่หอย
โอ้ย โอ้ย
ชะตาไปจีบบ่เป็น
อืม
บ่ได้กินเกลือ
มันน่าจะเป็น
อืม
เอาตัวใหม่ดิจ้าเอาหน่อยใหม่
เอาตัวไหน โอ้ยจนหัก
แม่บ้านแม่
สิอิ่มก่อนก้อยเป็ดบะโตบ่จักเนี่ย
อืม
อืมอืมสองคนซื้อมา
ใช่ล่ะ คือว่าตื่นล่ะ
อัดขากลาง
โอ้ย
จะยังจิ้มไม่ได้เพราะอันบ่ตะ
นี่เห็นบ่
บ่ได้เออ
อื อืม
จะต้องหมุนตามจังหวะมันตะ
จะหมุนมันไปน้ำ
หมุนแบบใดก่อน
หมุนแท้มันก็หมุนมาเถอะ
นี่เจอวังที่ประตูจิ้มใช่ปะ
อืม
ได้บ่ละ
มาได้
เมื่อไหร่แล้ว
อืมบ่ได้ให้แม่จิ้มให้ปะ
อืม
เดี๋ยวได้เลย
โอ้
กินเลยเชื่ออืม
อืม กินเลยกินเลย
ขนาดนั้นยังจิ้มไม่ได้
เอาฟางออกก่อน
อืม
เสียบตะ
ขาของไปจ้ะ
เจ็บ
ให้มันย้ำเลย จิ้มกับเจียว
นี่
อืม
อืมเผ็ดเบ็ด
แต่
เอาพริกกันนี่เพชรกันยังนี่ อืมอืม
อืม
สวนได้ปะ
นั่นแหละ
สวนน้องไม้วะ
ใจหายว่าเพื่อนตำหูเพิ่น
ไปตำไมใส่หนึ่งบอกหลายๆก็ยังเผ็ด
อืม
แต่เราปลูก
ผมว่าจะพริกขี้หนูมาแม่ง
ไปลวก
อยู่มีก้านี่มีกินบ่ทุกคนคอมเมนต์ไว้เด้อ
คมเว้ย
อยู่ไทยนี่ก็น่าจะมี
เอ้าไปยังหมายถึงว่าเขาชิดสิจ้ะ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่มีกามีบ่หอยอันนี้นะ
มันจะมีเบิดนะ
ไม่ฮอนไปนะ
อย่างว่ามันมันบ่เกิดนะ
ทำไมถากเนี่ยนี่จ้ะ
อืม
หอยสังเขากินด้วยกันไหนกินกิน
อันนี้มันเกิดทั้งผู้ด้วยหอยนี่ทุกคน
หอยสังนี่
ทั้งผู้ทั้งพา
เขาก็กินด้วยกันกินกิน
หอยตัวมันตะกี้มันอยู่แถวฟ้าของ
โอ้หาง
อืมห้องก็เป็นนะมันมี
เยอะมาก
เฮ้ยมันกินโอ้เขาบอกมันลวกกินหรือจำแจ่วเสย เขาบางอย่างเลย
มากิน นี่
กับบุกฮะบุกกระเด็ด
มามา
เชี่ยตื่นมาก็งามเลยว่ะ
สวัสดี
มากินหอยกินหอยเขาย่างกินหนังเขาเบิด
บ่เคยกินได้หอยอันนี้
บ้า
แซ่บเลย
แซ่บ
บอกว่าเคยกินเลย
หอม
เขาก็บอกเคย
กินซ้ำซาถาก้อยเพชรบ่โต
กินก่อน
เจ๊ขาวฝากยังไม่ให้เจ้า สุดตู้
ยังไม่ทันออกไปเอาใช่ปะ
เอา
กูลืมเลย
หอดแล้วบ่ หอดแล้วบ่เลย
ฮอดบ่นะมึง
พี่จะหอดอ่ะหอมมาก
นี่ใช่
เพราะมีของเฮานำ
อยู่น้ำกันนี่แหละ นะอยู่ปตท ลงลง
นี่ยายพี่กัน
ฮอดสิบัดนี้
หอดแล้วเราบอกให้กูเอาเบอร์โทรหาเราจะ
เจ๊ขาวก็ให้เฮาโทรอยู่
ขอโทษหรอปะ
ยัง เอาออกบ่นี่
กินเลยขี่มันกัน ปกติ เขาเอาไปค้างใส่กับ อ่านั่นนะ ค้างไว้ประมาณสองคืนค้างไว้ใส่กับขี่มะพร้าวนะทุกคน
ขี่ข้าว
อืม
แบบใด
เอ้าขี่มะพร้าวตัวเขาสีเห็ดน้ำหนามะพร้าวนะ
อืมอืม
เอาไปค้างไว้แล้วห้อยเนี่ยเขาไปกินหน่อยเนี่ย
แต่มันสิแซ่บสิมัน
มันก็มัก
กินแล้วมันจะไม่ขี่มะพร้าวอยู่ในนี้
อืม
เกลือเป็ดเกลือไก่ยังมันเลย
มันก็คือหอยทั่วไปอะไรนั่น
เขาอย่างไร
ได้จะปะ
นั่นก็อย่าง
โอ้ได้บ่ลูก
เฮ้ยเอื้อนเหรอเฮ้ยห้อยซื้อเอื้อน
จ่ายแน่กูจะเลี้ยงอะไร
เบิ่งกูสิลองโทร
มันหอยป่าเดี๋ยวนี้หอยทึงภูเดี๋ยวนี้
หอยปลา
โอ้วันดายังจีบเป็นเฉย
เสียดายแฮงบ่ได้ห้องนะ
บ่ได้บ่
เสียดายแท้ที่ว่า
ห้องอยู่ใช่ หาห้องเนาะ
ห้อง หายากได้เดือนสองล้านหา สองห้องโถงสองห้องนอนสองห้องน้ำ
อยู่ใช่เลย
ไม่ใช่
อยู่
นาที
โพนยางคำบ่
บ่ยังข้าม
หัวยังครับ
โพนยาง
ยังคำ
อยู่ไหนดิ
โอ้ไก่ ไก่บ่ไก่ง่ายพุ่น
แม่นเป็นทาง
เขาไปไหนอีก
เป็นทางอะไรได้
ง่ายง่ายง่าย
ทางยางไหน มีกล้องวงจรปิดมีประตูหัวเข้าออกปิดตลอด
ใช่ไหมหัวยังคำทางยาง
เข้าไปไหนเดี๋ยวบนที่สอบ
ใกล้ๆกับโรงแรม ทางวะ
เบิดเต็มแล้ว
บ่มีนะทางยางมีแต่เป็นคุ้ม
เสียดายแฮงแบบว่าข่อยก็ว่าเขาสิไปเอาแล้ว
มีแต่เป็นคุ้มหมด
บ่แล้วเพราะว่าข้างห้องเขาหาจองไว้แล้วเขาบ่ได้บอก
อืม
เขาบ่ได้บอกเจ้าของเจ้าของเขาอยู่เวียดโทรแท้โทรว่าข่อย
คือบ่เลาะเบิ่งแถวนี้นี่ทางเส้นนี่เพราะว่ามันอาจจะลายอยู่
มีเท่านี้
ทางเส้นเออทางเส้นนี่ขึ้นไปแถว
ก็งามๆสะอาดอีก
ฝากเบื้องนี่นะ
คนต่างประเทศในส่วนหลายเสาอยู่ค่ะ ต่างประเทศเสาปีหนึ่งมันถึงอยู่ พันปลายดอลลาร์เราใส่เสาคนลาวเราให้ปีละเสาหาล้าน ข่อยว่าสิเอาอืม
ปีสองห้าล้าน
ข่อยว่าสิเอา
เดือนหนึ่งสองล้านป้า
จะสิออกไปเลยนะ
สอบปีหนึ่งเล่มเหรอ
เขาเรียกว่าให้บ่โตแล้วเอารถมานี่พอจะจะว่าจะสิออกไป
นั่นแหละ
ไม่เอาอันนี้มาให้ลูกแน่ของลูกมันหัก
บ่ได้จ้ะ อืมเสียใจบ่สาวขอให้เขาแบบว่า
เอาเอง
เปลี่ยนใจไปสาวบทอื่นน่ะนะพวกต่างประเทศ
เออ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 
เอาเองน้ำน้ำ
เออเออเออ
ปากเซ่หาห้องยากยากห้องงามๆนั่นนี่
นั่นแหละ เรื่องว่าก็คาดว่าสิได้เขาบ่ได้ซะ
บ่ค่อยมี
ก็คือมีแต่สองห้องนอนสองห้องน้ำซื้อแต่ว่ามีสองห้องโถงอีกนะ
อืม
โถงกับโถงใหญ่แห้งอะไรใดกว้างอีกคอยโทรหาเขา เอฟ ซี เป็นคนแชทบอก
เออหาใหม่
บ่ได้ค่ะ
อร่อย มากมาก หอยเก็บมากน้ำมือตัวเอง
นั่นใช่ปะ
เก็บทางร้านขี้สินฮะ
เอาอบ
โอ้ยนี่บ่
อบเอา
มันได้กินบ่ได้ ได้เบ้าผม
หมดความนัวมัน
อืม
ปาก
ได้บ่
เบี้ยวอยู่
เอาหน่วยไหม หน่วยไหม
อืมไม่เอา
เอาหน่วยไหมไป เด้ บ่ยอมอีกอยากกินเอง่
นี นี่
แซ่บบ่ไอ้เจียไอ้เจียกินนั่นก็เป็นตาแซ่บเบิดนะบุบบับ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 ใส่
โอเค
อิ่มก่อนก้อยเป็ด ตอนนี้ก็กินแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวยังยกซองก้อยเป็ดเบาโต
กินนมไว้
มื้อแรงเจอกันคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ TikTok เด้อุปกรณ์นั่งไหลหาเงิน หมุนบ่ได้นี่ก็ได้
ใจจู่
เจอกันด้วยครับมื้อแรงครับ
ลูกไฟ
บ๊ายบายด้วยทุกคนเจอกันคลิปหน้าโอเค let's go บ๊ายบายจ้า